เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เช้าวันจันทร์มาอัปเดตประกันรายได้ข้าวปีผลิต 65/66 เช็คสิทธิ์วันไหนโอนนะคะ ดูขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์ง่ายๆ ด้วยตนเองไม่กี่ขั้นตอน และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอด ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ 3 กันยายน 2565 นะคะ ประกันรายได้ข้าวปีผลิต 65/66 เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสามารถเช็คกำหนดการจ่ายเงินส่วนต่าง ให้กับพี่น้องเกษตรกรปีผลิต 65/66 รวมทั้งสิ้น 33 งวด โดยจะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะคะ เกษตรกรสามารถเริ่มเช็คสิทธิประกันรายได้ข้าวปีผลิต 65/66 ตั้งแต่ 15 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปนะคะ ดูวิธีและขั้นตอนตรวจสอบสิทธิ์ผ่านออนไลน์ด้วยกันด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆนะคะ อันดับแรกเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะคะ จากนั้นกรอกเลขที่บัตรประชาชน 13 หลัก หลังจากกรอกเลขบัตรประชาชนแล้วนะคะ จะมีรายละเอียดเปิดบัญชีจำนวนเงินและโครงการช่วยเหลือที่จะได้รับนะคะ จะทำให้ทราบแล้วนะคะ ประกันรายได้ข้าวปีผลิต 65/66 ตรวจสอบสถานะบนแอปพลิเคชันของธกส. A- Mobile โดยมีขั้นตอนคร่าวๆนะคะ ดังนี้ หลังจากตรวจสอบในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว หากมีข้อมูลขึ้นว่าได้รับเงินโอน สามารถเข้าไปตรวจสอบยอดเงินได้ด้วยตนเองผ่านแอปพลิเคชันของธกส.นั่นก็คือ A- Mobile เช็คผลโอนเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมง หากเงินเข้าบัญชีแล้วสามารถรับทราบได้ทันทีนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เราทราบว่าเราจะได้รับการโอนเงินวันไหนได้เท่าไหร่นะคะ อัปเดตประกันรายได้ข้าวปีผลิต 65/66 เช็คสิทธิ์วันไหน ดูขั้นตอนการเช็คสิทธิ์อย่างละเอียดได้ในคลิปนี้นะคะ